สบายดีพี Lee, ่น้องสบายดีเอฟซีท <engineering> <y ég parentheses> ุกคนเด้อมื้อนี้บ๊อบบี้มาหานน้องใหม่อันนั้นอยู่น้องน้องท่งน้องพี่น้องมาเอฟซีฝั่งไทยมาหานน้องใหม่แต่ว่าตอนนี้เห็นน้องใหม่ก็ได้ให้เพิ่นทับคนเนาะพี่น้องมาใกล้นี่ตามคนมีอยู่แต่ว่าอยากมาได้แถวนี้มันมันบ่มีมันเนาะก็เป็นผู้ถือเป็นผู้ถือกระตาเา่าถ้าถือผ่านจะทับบ่ Hoa chị hay hẹn hẹn sáp hẹn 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 sáp Nè nè hẹn nè Nè hẹn hẹn sáp hẹn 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 hẹn

เออเสียมคนรที่เาเสียมเอาเสี้ยมใหญ่เสียมดีาเสียมหันปนจีเสียมราโอ้ยฝนบมี่ฝนบมีน้า่อยมันมีซ้ำนี่ซ้ำแหงซ้ำนียงมาลายนี่ยัสิมาดนารัจ้างแร้ว่าดดจ่อยาด้รัจ้างจ่อยเอ้ยเอามาเสียมงาบาค่ะ น่ารับจากฝนมาตโต้ใซ้ำรัก็ยังักนอนเอ้าจะซับ้มันใดนอนนี่ก่อนแล้วขอเถอะหกว่ะนี่เป็นที่สุดเลยนี่เอ้ยโมเคยหานทำไมเนาะไปอยู่บ่ เีเจ้าเด้เจ้าก็เอานะปะาเสียมาทางไปมั้งเอฟสี่พื้นเมาองวันพระมหาหนมัหมากวานมหาหนมัเลยดุยเลยแม่นบอกขอ

เอามาบังอันน่ะหมักมักเสียมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้เขาสิยกับเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเมื่อยแหงนะแม่น้ำไหลเต็มตาเลยเด้ปวดนะป้าบมนักบ่อได้ขอสิถือบ่อเขาเสียเสื้อผ้ากันเมื่ออะไยโอ้ยเพิ่งกลับมาทั้งกันเด้เนี่ยนะมาอันน่ะผ่านาเพิ่นมามานะมาไกล

ก็มาเอาซ้าพวกแกงซ้ำนี่แถวหน้าัก็ได้แต่ว่าเขาอยากมาเบิ้งันาเนาะมาเบิ่งมาแถวนี้ไม่เสียออกบ่อกจากาค้าขาวอยู่กรุงเทพมันเออก็ได้่มีขายอยู่บนีกรุงเทพโอ้ยบ่มีบ่มี้นอนนังดิ้นได้ไหมบนมี้หรือเปาายบัวควาดผมด้ กอนเมอากานะแต่ัเือเให้ออบนะัดบหายากเ่นกต้องการหลยกับไปบ่หอดนะใกล้เติบจากเทียงประมาณกิโลหนึ่งบอกว่ากิโลหนึ่งก็ิดพวาังขอกหมดสำเร็บงาน เป็นนแห้งขอแห้งแดนออมบนะนะออมกัไพ่อีต่อออบมะล่ยขอมากขอเมื่อยออมเนี่ยขอกระเด้อไปให้มันตอดพอดีมันตอดดังเมื่อยแดนหรอไปกับสะอาดไปมันตอดใช่เมืยแดนหมู่กับโบป่าแม่เดียวแดน ปนะ่ะในห้างมันมันได้สองแม่ไม่แม่นหนึ่งกับป่ามแม่กัอวงันะมาขดอเลสออกกอไผ่เด่นบอกวิไวอย่างไรมาเช้าอากรหมูกอยู่มากพอดีไปหมุบเส่าอาพอดีมันต่อด,ดังค่ะแล้จะมาอยากได้ยังมันเหีนน้ำแล้ะมันถือเรนท่านเทาว่าสันเทอมันทานก็รงขีดตมแล้วแล้วมันมุดน้ามันกัเนาะหาอยู่วังกอกหน้าเบาสูคนนี้ ันไหลค่ะปอนอัยมเปี้ยนขานอมันขึ้นใหญ่แท้แถวตออมีคนเอาหวออ้มนดีใจเอาชนะฮะสุดท่ายโตห้างบบใหญ่เสียมเกือบเอามาบุไรมันตอดเลยขอกับป้ามันตอดนี่ค่ะคอยไปอะนี่โตอยู่บนเตาน่ะ ขี้เล่าเขย <c oughs> ายาก่ด้อาเพิน่นว่าท่านขืนน่าดำหน้าแล้วสองคนเงียบเงยบเมอนกัมมะครูปีเพิ่นจะจา้างไ่ิแล้วสองคอเนเนนี้แอนเก็บดวงดอปะดำได้ฟังได้สองคนววเป็นหน้าเดียวหนาเดียวหลัง <c oughs> กยเกนโนคุณจอยบังงวดหมดเลยม่ถามมันนอที่อาซุ้งข่นผมมันนอแดงผมมันสีเงาท่านคนเดียวเรากท่านมันได้เนี่ยมันเหียมเกิดได้เพื่อสิเกงแต่สิบฮิวเขากันมั้ง เนี่ยเจ้าเนี่ยมาตอนเยนอินเดาเคือเขาอันน่ะือเ้าเก่าเถ้าเจ้าเจ้าเเป็ดองมาให้เงี้ยเอาห่าบ่เออหุงกินกับแกงมาใหม่หุงเห่ซสองถ้วยไมสังเที่บ้านมัก็มันมันไลยสังเจ้าปลูกไ ปูนท้างหน้าก็หน้าประตูไกลเติบแล้ไกลหน้าประตูมาหนา่กิโลหนึ่ง้าจะอยู่บัแดงกัดผลนั่นนี่นะบ่น้ำแน่นอนจากเ้

วันนี้คูจอก็มาอะไรเออจอยโมมี่ไปเท่าไหร่ฮันเละมิแต่รห้อยคนเอาเกิดแต่แต่ว่ามันคนเอามันอยู่เถิงโมงะมันเที่ยวดล้มันอยู่เถิงชัานึงมันแก่เขียวชั้นหนึ่งกกบเขียวมันอยู่จู่จู่เถิงนะเขากับควบใบบดินมอเหงนะดินมันแห้งเออดินแม่นดินมะสุมโป๊ะอป๊ะฮันหละเงามักง่ายต่วาปลายเนาะ เหี่ยมันกสิประมาณนี้มันกสิเนาะประมาณนี้ถ้่มันเหี่ยแล้วกสิงามกว่านี้ําเหี่ยสูงตัวมันเหี่ยต่ำให้ให้ให้ราถือมาตั้งแตู่นักเติบแบบผูเกเป็นเกเสเียเกเต๋าวานไปนไปนั่เนอย่านคนไทยกินประมาณนี้แต่บางี่าบ่เคยได้หลายดีก่บางีไ เม่ต้องกินข้วอีกล้วนะคะมได้มันแม่เนาะข้วตัวหนึ่งมันแม่ตมน้ำบ่คะขน้อยมาเม่โอ้ตมน้ำกินได้ป้าตัวนี้มใส่ในแกงนไหมได้วว่าปีเขาโตบอกน้ไหมกนพี่น้งสีถูกอ้า จะมากก็ว่ากระดกคือเดโอ้หลพืชนานักเนาะเดีกอาอนๆเอตัหงขาวนี่เรื่องขนามพดหุงเหอเพราะว่าขาวตัวนี้มันมันเกินกับเนาะกระหุงหอก็จะกินะหุงคือกันเข้าบรจจะได้รออือปุ๊บมาเด้อพี่น้องกินเข่าพาหน้าพ่นกินนะ ม่ไม okay. ่ใบมูเพิมอื่นต่ได้บ้านั่งไทยใบหมูใบหมูคือกันเนาะเป็นแกงม่ไหมไก่เจียวบะบีแกงกับบรไทยเาเนเ้อายานพันหิ้วเขากรหิ้วคือกันก่อนใ่ปแกงยังไแกงเนี่ย แช่บั่ได้ใซรหลายได้ของสุรลดนะบ่อ่คืนในคลิปเด้เมื่บ่บ่รสชาติสุรลดแบบจนเลี่ยนนนะเมืกินเบืองแ้วบ่ได้์บสิ็มากดมนั่นนะใส่เพราะแสบมันะว่าว่าเราไปโดดหาโน้ตให่เืจะได้กตาคืออีดีคือนั่นเหรอคือนอกขว่าเราหาโน้ตใหว่ากินข้าเพลนนักัน น้าก็ไรอยู่บนต้นตอสตอดจากเขาชุมผู้เดียว่อยแล้วหมดได้กัรต่ไงมางไปแล้วตีพุ่มตียงใตีพุ่มตีพมได้ยังนั้นมาทักโม่ะโม่คนอันนั้นนีตอตต้นเดนมทนน่ันนีตอไมกระองดินแ่กพวกเขากินนมันอีมากทีเดียวหาตักอันนันจอยเนี้เขาหุงเอามเออ เอาเผ่าแล้วเอาหนีกินเอาไป็นงนอ้วเฮรอคัคือแต่งแ้อเผ่าไทยอะไล้วแ่จิ้นนน่ดีมากน้ำเท่อน้ำที่ครับมเขามาไม่ื้อฉันเนอะนาตักแล้วว่าได้คุยกันเพิ่มคืนเนี่ยมุ่งอาคนบ่งคนเราับขยื่นกับมุ่งทอนะมือแดงกัเลือดเลือเนาะนมือามือสีมืออเนาะมือจะบางกลับนี่ยมือแดงเลืดเลือวเลือดเลือดได้ไ เอสีเขกันเากันเขเรียงเราเล่เอสิหายังหายหันดอกหายังเรสีจำเจียมเราบุยังขกบระด้วยขกบรดื้ออยางนีบุตรยังงออ่งนีกแม่ไดหายังไงหายังไงหายอขยิงหาเพราะว่าไนยใหจ้ซื้อ่ายกันสี่น่องเลยยกกิว่าเป็นยังเอาซ่เป็นหัวใจน้อเปัมากอ่ะ แต่วาน้องกันเล่ยิ้ไปอาค่มาบอกว่ากูอเรฮวอกินไม่ได้กินนนยิมใช้กะเจก้วให้เรากินเจ้ยอยูเ่อ์บอเรฮจิ้มโดจ้าหันกินมเฮงเงเจียวพะกันเธอนึงเนวนี้เมนนี่เสุขประจวบมั้งนะ Tao thì thì ừ, gì gây chơi khẩu hôn tao hiểu. Tao hiểu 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 tao แกงาแก็ส่าบิ็นำหมเจ้าหานำไมเขาแกงขายอยู่คนนมีมนงบชดน่นเนาะบดขั้นแกงแสบกับเสบไดเนพนตขันมวจมาไปแน่ไปดำหนาแล้วเดี๋ยวพนตกปีใหม่พันเมีนเถือนนกพี่น้องเดิบเมียนเถื่อนเมีนยังสีมแขงบาเบีดำหนากระเด้อบัไดดำสำนักบามาดำหน้าพิษผาทางเทคนิคน้อยหนึ่งตัวพ่นพนบอเป็นใจ Thảo có mao suốt đâu xả. <laughs> <laughs> thảo đã bỏ kim khẩu trạo thảo <laughs> chân ngồi thọng bò đi. <laughs> มาตอนไหนก็มื่อรู่ใช่จว่าออกอื้อเอาน้มาแกงแล้วอื้อน่ะนั่งกัะว่วงกินกับเจลวึแดกกินเสียงกินขามาจากแกงเขาก็ร่วมกินอ้วแกงก็ได้ตือตาตาไปเป็นข้าวมาตกาาบางทีม่สว่าาจากแกงเขาก็ร่วมกินร่วมกินเมกินกับปลาแดกินนกนอนเด็ไม่ไเจอเออแต่มากขนเนใส่ซื่อเมนูมาเลยเนาะ มาเกงกับแม่ด้วย嘛เนาะมาเจงกับแม่กัมาบรยาก็ได้ดอกมันกินเน่เดวมันจกมาเป็มูนมมีจากกับบริหัว้่านยัเี่ย่วนั้องสบทุ่งนัวเนี่ยังเสบอยู่แต่ว่ากินข้าเสพ่คนอยกินแข่แข่คือกันเนาะเาเลมันจะมาคุยกันันเาน่ัเพิ่งมเพิเล เดี๋ยวบอปี hey. e ้อขาโตกินเผาก่อนกินได้ไหมเถาเราบปกินมเขือเง่าไหมเขาบอกว่าเราอ็กโคีน้าหาเ้อะเด่นตัวดังเลยกระิ่งเน่าเจ้าที่จอะไรไม่้เจ้าี่เจ้าเจ้าที่เจ้าจะลองคิดดูนะ